มาแล้วมาแล้วพี่น้องเออ คนที่ชื่นชอบเรื่องตัวเลขครับผม มาแล้วมาแล้ว พามาแล้ว พามาที่บ้านน้ำผุดเหนือครับผม พามาขอเลขจากเจ้าแม่ศรีสุดา แม่นางสไบเงิน และแม่นางสไบทองครับผม ตะเคียนทองที่มา 9,000 ปีแล้วครับ แล้วก็ได้พบมาจากลำห้วยเนี่ยครับ ทุกคนเลยนำขึ้นมาไว้ที่นี่ครับ ก็มีหลายๆ คนเลยครับที่เข้ามาลูบมาขอครับ และได้โชคได้ลาภกันไปแล้วครับ หลายคนหลายๆ งวดแล้วครับผม มาวันนี้ก็เลยนำพาทุกคนกลับมาขอเลขจากเจ้าแม่สไบเงิน สไบทอง และแม่นางศรีสุดาครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปลูบขอเลขที่ว่าเลขที่ขึ้นมีเลขอะไรมั่งครับผม ตามผมมาเลยครับผม ว่าเราจะมาขอเลขจากเจ้าแม่ เราได้เลขอะไรมั่ง โอ้ มีคนมาลูบคลำกันหลายคนเลยครับ มาลูบมาขอกัน เลขเด่นๆ เลยครับพี่น้อง นี่ นี่เลข 6 นะครับ 6 อา 6 อา มันยังอยู่แล้วพี่น้องเออ 6 อา 781 พี่น้อง 6 อา กับ 781 ครับผม เลขเด่นๆ ของงวดวันที่ 16 กันยาที่จะถึงนี้ครับผม ก็ขอใบบุญของเจ้าแม่ศรีสุดา แม่นางสไบเงิน และแม่นางสไบทองครับผม ช่วยส่งลาภส่งผลให้ทุกคนที่เปิดมาชมคลิปนี้แล้วได้โชคได้ลาภกันทุกคนนะครับผม 6 อา พี่น้อง แล้วก็พอเลขครับจริงเป็น 781 ครับผม ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ รับโชครับลาภกันทุกคนนะครับผม ของงวดวันที่ 16 กันยาที่จะถึงนี้ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ